ทุกคน มื้อนี้พี่โก้ก็จะมาผัดขิงนะคะ ผัดขิงนะคะ หน้าหนาวเนาะ พี่โก้อเมริกาขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อค่ะ มาค่ะ พี่โก้จะใส่หมูลงไปก่อนค่ะ ใส่หมูลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเฮาสิผัดขิงหมูนะคะ อันนี้เป็นหมูสดๆ ซื้อมาพี่โก้มักติดมัน พี่โก้ก็จะใส่ติดมันเนาะค่ะเนาะ ผัดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เฮาหั่นไว้ ตำไว้นะคะ กับกระเทียมค่ะทุกคน อันนี้เป็นผัดพริกขิง จินเจอร์นั่นเองค่ะ จินเจอร์นั่นเองนะคะ หัวใจสำคัญก็คือเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ บางคนเพิ่นมักกินไก่ เพิ่นก็ใส่ไก่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้พี่โก้อยากกินอันหมูค่ะ พอดีมีหมูเข้ามาใหม่ๆ สดๆ อันนี้เห็ดอย่าเพิ่งลงค่ะ คั่วหมูให้มันสุกซะก่อนนะคะ อันดับแรกเฮาบ่ต้องไปรีบร้อนนะคะ เวลาทำกับข้าวเนาะ หัวใจสำคัญก็คือเราต้องมีใจรักแล้วก็ทำ มันถึงจะออกมาอร่อยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ พี่โก้ก็อยู่อเมริกามา 20 กว่าปีแล้ว แล้วก็อยู่บ้านก็เฮ็ดแต่อาหารนั่นเองค่ะ เห็นบ่ มันก็เริ่มสิได้แล้วค่ะพี่น้อง เอากะ หมูนี่หั่นมือมันชิ้นมันอาจจะไม่เท่ากันเนาะ เว้าอีสานตกไทยตกลาวบ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ แต่ที่นี่ อันที่สองนะคะ เห็ดนะคะ พี่โก้จะใส่เห็ดลงไปก่อน เพราะอะไร เห็ดบางทีมันอาจจะนานสุกเนาะ พี่โก้ก็อันนั่นไว้หลาย ก็เลยสิขอใส่บ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันหายไปใส่เนาะค่ะ โอ้ย จะแม่นเนาะ แซ่บๆ ได้บัดนี้ ออกมาเป็นขนาดอันความหอมความหยังออกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พี่โก้เริ่มปรุงเครื่องแล้วค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวก็คือเพิ่มรสชาตินั่นเองนะคะ เราก็ขอน้ำซุปหน่อยนึงนะคะ คนล้างเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำซุป เห็นไหมคะ ไฟอันเตาอัน มันเตาหน่อยเนาะมันกับบ่ค่อยแรงนะคะ ใส่หอมลงไปนะคะ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ใส่เพื่อความหวานเพิ่มความหวานความหอมเนาะ ขั้นตอน นี้เราจะคนไปก่อนเพื่อให้เห็ดมันสุกนะคะ ไม่งั้นเห็ดมันจะสุกไม่เท่ากัน ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ซอยพริกใส่ได้เลยนะคะ แต่พี่โก้ตำใส่เนี่ยเพราะว่าบางคนเขาไม่กินเผ็ดนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรสดีนะคะรสดีที่นี่มันเป็นของรสไก่นะคะ เขามาจากจีนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะเค็ม รสชาติจะออกเค็ม แล้วก็มี โซยซอสนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย ใกล้จะเสร็จขั้นตอนแล้วค่ะทุกคน หมูของเราก็จะออกมานิ่มน่ากินนะ เห็นบ่ค่ะ <laughs> เป็นตะกุกตะกักหน่อยนึงนะคะพี่น้อง ตามบ้านๆครัวบ้านๆกับพี่โก้เลยล่ะค่ะ แล้วก็ยัดที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือซีอิ๊วดำใส่ไปเลยค่ะซีอิ๊วดำนะ เพิ่มสีสันนั่นเองค่ะ ขิงค่ะขิงนะคะ ใส่เยอะหอมเยอะอร่อยค่ะ นะคะ อุ้ยพี่น้องคะอยากให้มาอยู่ใกล้ๆกันค่ะหอมออกมา ฮอดอัน หอมหลายค่ะพี่น้อง อยากให้มากินนำกันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือหอมเขียวนะคะทุกคน จะแล้วละค่ะผัดขิงของเราก็ได้แซ่บๆน่ากินไหมคะทุกคนเห็นแล้วค่ะ น่ากิน โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปและกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ